The Moonwitchery สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิป random เนาะความรักนะคะ เดือนกรกฎาคม 2567 นะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะ ราศีอะไรนะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ โอเคธาตุดินก็จะเป็น ธาตุสุดท้ายที่จะเปิดนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิด 3 ธาตุจบไปแล้วนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะชาวธาตุดินค่ะ ความรักเดือนกรกฎาคม 2567 จะเป็นไงบ้างเนาะ อิมขอ 5 ใบกับความรักชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรเนาะ9เหรียญค่ะ Knight of Pentacle นะคะ 5 เหรียญ 9 ไม้ แล้วก็ 7 ดาบใต้สำรับเป็น 9 ถ้วย 999 ไปดูซิชาวธาตุดิน 999 เลข Lucky Number นะคะ หรือว่าเลข Angel นะคะ 999 ลองเสิร์ชใน Google ดูนะคะว่าหมายถึงอะไรเนาะ เลข 999 นะเพราะขึ้นมา 3 ใบเลยนะคะ 999 9 เหรียญ 9 ไม้ แล้วก็ 9 ถ้วยนะคะ คือชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันย์มังกรนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มากๆ แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว มากๆเลย แล้วก็ เหมือนถึงแม้ว่าจะ รู้สึกว่าอยู่ได้ตัวคนเดียว แต่คุณก็ยังรู้สึก โหยหาความรักความสัมพันธ์จากใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ คุณยังอยากที่จะไปต่อ นะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่ ยังโหยหา ยังแอบส่อง แอบมอง ดูอยู่ ยังอยากที่จะคุย แต่เหมือนโดนปิดกั้นหรือเปล่านะคะ อาจจะ ปิดกั้นทางใจ หรือว่าโดนบล็อก หรือว่าไม่คุยกันนะคะ เพราะมันอาจจะมีปัญหาหรืออะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อิมรู้สึกว่าแอบส่องแอบตามค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นอยู่ก็ได้ เป็นรักซ้อน เป็นความลับ เป็นคนในความลับ เป็นบุคคลในความลับก็ได้ เพราะว่ามีไพ่7ดาบมานะคะ เขาคนนั้นก็มีเสน่ห์ไม่เบาเนาะ 9ถ้วยนะคะ คุณก็มีเสน่ห์นะ 9เหรียญ นะ คือเหมือนคนมีเสน่ห์กับมีเสน่ห์มาเจอกัน แล้วมันก็อาจจะเป็นบุคคลในความลับของกันและกัน โดยที่ไม่มีใครรู้อะเนาะ ก็จะประมาณนั้นไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเหมือนโดนปิดกั้น โดนแบบ อาจจะงอน จะโกรธอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ แบบ นะ ก็จะประมาณนี้นะ อาจจะแบบช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยกัน แล้วก็ปิดกั้น แต่ความสัมพันธ์มันเป็นความลับแน่นอนเนาะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่ฮารุซิอยากบอกอะไร คุณกับเขานะคะ ขอ3ใบเนาะ ลมมาแล้ว ขอ3ใบค่ะ ให้ความรักของชาวธาตุ ดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรเนาะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวธาตุดินคะ ขอ3ใบ โอ้ย ปีศาจเจ้าเล่ห์นะคะ น่าจะเจ้าเล่ห์เหรอ มาได้7ดาบ วิญญาณ แล้วก็ซ่อน โอ้โห ชัดเจนนะคะ ซ่อนเร้น ได้7ดาบ กับซ่อนเร้นมาคือเหมือนกันมาก นะคะ ซ่อนเร้น มีเรื่องปิดบัง มีความลับนะคะ ของกันและกันมากๆเลย แล้วก็ ผีเข้าผีออกเป็นวิญญาณก็คือล่องลอยอ่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยวไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวไม่มา เดี๋ยวมามาไปไปหายหายอะไรเงี้ย แล้วก็เจ้าเล่ห์ ปีศาจเจ้าเล่ห์นะคะ อิ่มรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ เหมือนกับเก้าถ้วยอ่ะ เจ้าเล่ห์ แล้วก็7ดาบนะคะ มีความเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ย มีความมีเสน่ห์ รู้ทันคนแบบเจ้าชู้เบาๆอะไรเงี้ย เจ้าเล่ห์กินของแก้วอะไรว่าไปอะไรเงี้ย เพย์บอย เพย์เกิร์ลส์ อะไรเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่พันตาอยากบอกอะไร ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรไม่ลืมหรอก ขอ3ใบค่ะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรความรัก ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ดินขอ3ใบกับชาวธาตุดินค่ะ ข่าวดีนะคะ <laughs> มีข่าวดีอะไร แก้วตาดวงใจ มีตั้งครรภ์เหรอ แล้วก็ความร่วมมือนะคะ ทำไมผมรู้สึกว่า คุณอาจจะมีข่าวดีอะไรเข้ามานะคะ รอรับได้เลย คุณอาจ <laughs> แต่อิมรู้สึกว่าข่าวดีแล้วก็มัน การตั้งครรภ์ข่าวดีแล้วก็มาการตั้งครรภ์เลยอ่ะ คุณอาจจะตั้งครรภ์หรือเปล่าให้ระวังนะคะ แต่ถ้าคุณโอเคก็โอเคแหละ หรือว่ามีข่าวดีเรื่องอื่นเข้ามาเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แล้วก็ คุณจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่ดีไพ่ดีหมดเลยนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องก็มี 26 65 80 62 56 42 45 แล้วก็ 21 นะคะ ลองดูเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ